สวัสดีครับ Channel ห้าศูนย์หนึ่ง X X ห้าศูนย์หนึ่ง กลับมาพบกับแฟนๆ Levi's อีกครั้งนะครับ ร้อยแปดพันเก้าเล่าเรื่อง Levi's นะฮะวันนี้หาเรื่องมาเล่าอีกแล้ว เป็นเรื่องเกี่ยวกับการอ่านเดือนและปีผลิตของกางเกง Levi's ที่ใช้สแตมแคร์ภาษาบ้านๆเราเรียกว่าสแตมนะสแตมแคร์แบบ Batwing ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียก Care Instruction Label นะครับ เราเรียกสั้นๆแค่ว่า Stamp Care แล้วกัน Stamp Care มันมีหลายแบบตั้งแต่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม มาจนถึง สองพันสอง เนี่ย เอาแค่ Levi's ในอเมริกานะ Made in ยู เอส เอ นะ โดย original แท้ๆ มันมีหลายแบบ วันนี้ตัดเอามาเล่าเฉพาะ Stamp Care แบบ Batwing นะฮะ โดยพี่โจเล่า ท่านใดที่รู้อยู่แล้วก็ลองมาฟังดูว่า เอ้ย เผื่อจะมีอะไรที่รู้เพิ่มเติม ท่านใดที่ยังไม่รู้ก็ลองฟังดูว่า เออ มันอ่านไม่ยากนะ มันก็ไว้เป็นไปอ่านเล่นๆ สนุกๆ ได้นะครับ ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเหมือนเดิมทุกคลิป พูดเหมือนกันทุกคลิปวิดีโอว่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะมันจะได้ไปสร้างยอดไลค์ยอดอะไรคนก็จะได้ดูเยอะๆ มันก็จะได้มีวิดีโอออกมาดู <laughs> บ่อยๆ มีกำลังใจทำเนาะเออตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรกำลังใจหรอกแต่ไปมาเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยอะไรอะทำให้ใจมันฟูอะเออมีกำลังใจทำทำออกมา อันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ ท่านใดสะดวกก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นเป็นกำลังใจให้ให้ผมด้วยนะฮะขอบคุณครับ มามาเริ่มกันเลย จากรูปที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะไม่ต้องไปดูไอ้รูปคนทางซ้ายนะที่ยืนอยู่มุมเนี่ยเป็นมันไปยืนทำหาอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะให้ดูรูป รูปนี้ที่ผมวงไว้อ่าเราเรียกว่า Care Instruction Label Care Instruction คือวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้า ว่าต้องซักยังไงรีดได้ไหมอะไรได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ คือประมาณปี หนึ่งเก้าหกสองอ่ะสหรัฐอเมริกาเริ่มมีกฎหมายกำหนดว่าเฮ้ยผู้ผลิตแต่ละรายต้องต้องอะไรต้องมีระบุว่าวัตถุดิบที่คุณทำอ่ะทำจากอะไรผลิตที่ไหน แล้วก็พัฒนามาเรื่อยจนถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง กฎหมายเนี้ยเริ่มพัฒนาว่าเฮ้ยคุณต้องเริ่มมีวิธีการดูแลรักษาผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้ารับทราบด้วยอ่ามันก็เลยต้องเริ่มมีปั๊มถุงกระเป๋าก่อน แล้วก็มีติดสแตมป์แบบเล็กๆที่เป็น เอส เอฟ นะ ซึ่งก็พัฒนามาเรื่อยนะครับ ทีนี้ใน Care Label เนี่ยสิ่งที่มันจะบอกเราเนี่ยอันนี้ผมเอามาแค่ด้านหน้านะ ด้านหลังเดี๋ยวไปดูรูปล่างๆแล้วกัน มันก็จะมีบอกวิธีการดูแลรักษาว่าอ่าอะไร no soak ห้ามแช่ hot wash อ่ะก็ซักน้ำร้อนหรือ machine wash ซักเครื่องอะไรแบบนี้แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีนะครับไอ้คำขึ้นต้นเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ระบุปีคร่าวๆได้ด้วยนะเออเดี๋ยววันหลังเล่าให้ฟัง วันนี้เอาแค่นี้ก่อน Care Label Instruction Care Instruction Label นะครับ รูปแบบ Batwing นี่ Batwing จะเป็นอย่างนี้ก็เรียก Red Batwing อย่างนี้เรียก Black Batwing อ่าจริงๆ Levi's ไม่ได้ตั้งชื่อให้มันเป็น Batwing นะครับเขาเขาเลียนแบบ กระเป๋าหลังครึ่งใบ อ่าเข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 าเลียนแบบกระเป๋าหลังจริงจริงๆกระเป๋าหลังมันเป็นแบบนี้ถูกไหม อ่าแบบเต็มแบบนี้ นะครับ และก่อนหน้านี้มันมี flasher ที่ติดอยู่กระเป๋าหลังอ่ะ มันคล้ายๆแบบนี้ เขาก็เลยปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดไอ้ปีหนึ่งเก้าหกหกเขาก็เลยได้ไอเดียไปคิดค้นโลโก้มาเออเป็นกระเป๋าหลังครึ่งใบตรงปีกนกอ่ะให้เป็นแบบนี้นะ อ่าพอออกออกแบบออกไปเรื่อยๆปุ๊บคนมันก็เรียกติดปากไง Batwing เป็นเป็นอะไรปีกค้างคาว มันก็สอดคล้องก็ดีก็สวยเหมือนกันนะครับก็เรียก Batwing ทีนี้ถ้าเป็นสีแดงก็เรียก Red Batwing ถ้าเป็น Black ก็เรียก Black Batwing แต่ยังไม่เคยเห็นรีวายเรียกแบบนี้นะรีวายเรียกว่า Batwing เฉยๆนะฮะอ่าโอเคตรงด้านหน้ามีมีชื่อแบรนด์บอกนะครับมีชื่อแบรนด์บอก อันนี้ก็มีไซส์นะครับ waist แล้วก็ long คือความยาวอ่าอันนี้นะครับตำแหน่งการวางก็มีแตกต่างกันบ้างจะสีดำสีแดง ก็แล้วแต่ยุคแล้วแต่ปีนั้นๆนะครับแล้วก็มีบอกว่าทำที่ไหน made in ยู เอส เอ อันนี้ก็ made in ยู เอส เอ แล้วก็บอก care or reverse ก็คืออ๋อไปพลิกดูอีกด้านหนึ่งนะมันจะมีวิธีการดูแลรักษาบอกให้เนาะอันนี้ก็เหมือนกับแคร์รุ่นอื่นๆอ่าโอเคนี่เท้าความนะมีสองแบบนะ แคร์ Batwing มีสองแบบวิธีอ่านจะเหมือนกันไหม ไปดูกัน ก่อนจะไปดูบอกเลยว่ามันอ่านเหมือนกันครับ <laughs> เปิดหน้าเดียวบอกเลยเฉลยเลยบอกมันอ่านเหมือนกันแต่วิธีอ่านแต่ละอย่างยังไงมาดูกัน ไอ้แคร์ Batwing อย่างเงี้ย หลายคนเชื่อว่ามันเกิดในปีหนึ่งเก้าแปดแปด พร้อมกับกระดุมก้านดำแบบกระดุมก้านดำมีมาบ๊ะบ๊ะบ๊ะ แค่เกิดตอนปีแปดแปดจริงๆไม่ใช่ครับนะครับแต่ไม่ใช่ความผิดนะท่านจำแบบนั้นก็ไม่ผิดนะแต่จะบอกว่ามันเริ่มมีตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดห้าแล้ว ดูหลักฐานครับ นี่ ดูรูปขวานะ นี่หนึ่งห้าก็คือ อ่า ปีหนึ่งเก้าแปดห้าเดือนหนึ่งนะปีหนึ่งเก้าแปดห้าเดือนหนึ่งกระดุมห้าเจ็ดหนึ่งนะฮะวิธีการอ่านคือ กระดุมกับปีผลิตอ่ะมันจะอยู่ใกล้กันเสมอนะฮะส่วนไอ้เลขสี่ห้าตัวตรงนี้เลขชุดตรงนี้บางทีมันจะไปอยู่ด้านล่างก็มีนะฮะมีทุกชุดไอ้เลขเนี้ยมีเลขชุดขีดสองขีดสี่ขีดห้าบ้างอะไรแบบนี้นะครับให้ดูว่าเลขกระดุมมันจะอยู่ใกล้กับ ปีผลิต production date เสมอ นะฮะอย่างเงี้ยกระดุม ห้าเจ็ดหนึ่งข้างๆหนึ่งห้าก็คือปีหนึ่งเก้าแปดห้าเดือนหนึ่งอันนี้ใช้เลขสองหลักนะ อ่ะแล้วให้ดูเห็นไหมครับนี่นี่ Red Batwing อ่าเราเจอในในกางเกงรุ่นไหนเป็นรุ่นแรกก็ห้าศูนย์หนึ่งเหมือนกันแต่เป็นส หกห้าศูนย์หนึ่ง ก็คือ ห้าศูนย์หนึ่ง for women เป็นกางเกง ห้าศูนย์หนึ่ง ที่ทำมาสำหรับผู้หญิง นี่และเย็บ batwing ที่ขอบเอวบนเห็นไหมครับอ่าสาย สิบสาม นี่เป็นเกง เด็กโตนะครับ batwing made in ยู เอส เอ made in ยู เอส เอ นะครับ และด้านขวาก็พลิกออกมาก็เป็น machine wash hot นะครับ machine wash hot นะครับ ปี หนึ่งเก้าแปดห้า ก็คือว่าปี หนึ่งเก้าแปดห้า ในกางเกง สองหกห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก หรือรหัสอะไรมีใช้แล้ว นะครับ แต่ว่าตอนนั้น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นปกติ โมเดลปกติยังไม่ได้เริ่มใช้นะ มันมีใช้ในรุ่นอื่นมาก่อนเนี่ยก็คือรุ่นเนี้ยสองหกห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ มีการ์ตูน สาม ช่องนะฮะ การ์ตูนตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ยอ่าวิธีซัก ต่อมา มันก็ใช้ในรุ่น สองหกห้าศูนย์หนึ่ง ไปเรื่อยๆแหละนะครับ ผมไม่รู้ไอ้ สองหกห้าศูนย์หนึ่ง มันจบปีไหนนะครับ ยังไม่ได้ตาม อ่ะข้ามมาเลยแล้วกันมาดูว่า พอเข้าสู่ยุค ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นปกตินะ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ห้าศูนย์หนึ่ง Student แบบ เจ็ดศูนย์หนึ่ง ก็ไม่ใช่ สองหกห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ก็ไม่ใช่ เป็น ห้าศูนย์หนึ่ง ปกติอ่ะ มันเริ่มเนี่ยกางเกง ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นปกติ ใช้แคร์ batwing อย่างแพร่หลายในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ ดูตรงนี้เดี๋ยวผมขีดให้ นี่ หนึ่ง เก้าแปดเจ็ด เดือนแปด นะครับ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เดือนแปด จน ใช้อย่างแพร่หลายในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เดือนแปด และก็ไปถึงเดือน สิบสอง ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เดือน สิบสอง ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ก็เริ่มมีกลับมาดูตรงตัวหนังสือนะฮะ ก็เริ่มมีแคร์แบบ Silver Line แทน แต่ความจริงผมใช้คำว่าแทนไม่ถูก เริ่มมีสแตมแคร์แบบ Silver Line แล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่า Batwing โลโก้จะหายไปนะสแตมแบบ Wing โลโก้ไม่ใช่ปีเดือน สิบสอง ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม มีแคร์แบบ Silver Line แล้ว แต่ว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เก้าห้า เนี่ย ยังมีแคร์ batwing ใช้อยู่ ใช้อยู่ในบางเบอร์กระดุม มักจะพบในกระดุม ห้าห้าสอง กับกระดุม ห้าศูนย์หนึ่ง นอกนั้นเปลี่ยนเป็น Silver Line แล้ว Silver Line ก็คือสแตมแคร์แบบมีลายด้านข้างนะครับ อันนี้เป็น detail รายละเอียดเล่าสู่กันฟัง ก็คือผมเนี่ยพยายามเล่นอะไรเล่นเก็บรายละเอียดให้ทุกเม็ด เพราะว่ามันจะได้ไปต่อยอดอย่างอื่นได้นะครับ นะก็ตรงนี้ก็อ่านกระโดดเนี่ยแคร์ batwing เริ่มทยอยหายไปจาก ห้าศูนย์หนึ่ง โทษ เดือน สิบสอง หนึ่งเก้าเก้าสาม เริ่มมีแคร์แบบ Silver Line มาแทน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ แคร์ batwing เริ่มทยอยหายไปจาก ห้าศูนย์หนึ่ง แต่ก็ไม่หมดซะทีเดียว มีใช้ต่อไปจนถึงเดือน ห้า ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นี่เอาหลักฐานมาให้ดู เดี๋ยวจะหาว่าโม้ ปาบปาบปาบ เดือน ห้า ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สังเกตนะ อันนี้ทำไมเป็นเลขสามหลักนะ นะทำไม พอจะเขียน digit ก็เขียนไม่ถูกจำพอช็อตขึ้นมาก็ถามว่าเป็น G หรือเป็น J นะครับ เป็นเลขสามหลัก นะครับ อันนี้ทำไมเป็นสี่หลัก เดี๋ยวมีเฉลยนะครับ อ่า สามหลักกับสี่หลักนะครับ เริ่มใช้อย่างแพร่หลายในเดือน แปด หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ใช้ไปถึงเดือน ห้า ปี เก้าเจ็ด แต่ในระหว่างนั้นเดือน สิบสอง ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม มี Silver Line แล้วเห็นไหมครับมันไม่มีมันไม่ต่อกันอย่างเป๊ะๆมันคาบเกี่ยวคู่ขนานกันอันนึงเกิดแล้วปุ๊บแต่อีกอันนึงก็ยังอยู่อยู่ใช้ต่อไปนะครับอ่าแล้วก็ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสามถึงเก้าห้า เนี่ยมักพบแคร์แบบ batwing มีใช้อยู่บ้างแต่ว่าน้อยมากที่เจอก็เจอในกระดุมห้าห้าสองกับกระดุมห้าศูนย์หนึ่งนะฮะ อ่ะต่อมานะครับ อันนี้ รูปนี้เป็นแคร์แบบแต่ละแบบอันนี้จะบอกวิธีอ่านแล้วนะบอกวิธีอ่านผมเชื่อว่าหลายท่านรู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าลองฟังดูว่าสิ่งที่ท่านรู้มาเนี่ย มันเหมือนกับสิ่งที่ผมจะพูดไหมผมมีไอเดียอะไรเสนอให้ไหมนะผมทำคลิปวิดีโอก็ต้องเอาอะไรใหม่ๆแล้วก็อะไรที่ลึก มาขายให้นิดนึงนะครับอ่ะโอเคดูนะ ขอเปลี่ยนสีก่อนปั๊บ เอาเป็นสีจ้าดๆหน่อยดีกว่าสีแดงอ่ะ ดูอันแรกก่อนกระดุมเลยฮะกระดุมห้าสี่หก เลขสามหลักใช่ไหมสามหลักให้สองอ่านแรกเป็นเดือน เดือนนะครับส่วนนี้เป็นปี ก็อ่านว่าเดือนผลิตเดือนสิบปีหนึ่งเก้าแปดเก้าทำไมไม่เจ็ดเก้า เพราะเจ็ดเก้าสแตมป์แบบนี้ยังไม่เกิดเจ็ดเก้ายังเป็นริมแดงอยู่เลยยังเป็นสแตมป์ เอส เอฟ อยู่เลยอ่าเจ็ดเก้าไม่ใช่แล้ว แปดเก้าอ้าวแล้วทำไมไม่ใช่เก้าเก้าเพราะเก้าเก้า รีวาย ห้าศูนย์หนึ่งไม่ใช้แคร์แบบนี้แล้วใช้สแตมป์แบบ Silver Line แล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วไงเดือนสิบสองปีหนึ่งเก้าเก้าสามใช้สแตมป์แคร์แบบ Silver Line นะครับไอเนี่ยมีไปถึงหนึ่งเก้าแปดเจ็ดเพราะฉะนั้นไอเนี่ยคือหนึ่งเก้าแปดเก้านะฮะ อ่ะต่อมากระดุมละอีกอ่ะห้าสี่หกเหมือนกัน สิบสองศูนย์นี่สองตัวแรก เดือน เดือนสิบสองนะครับเดือนสิบสองเลขศูนย์น่ะเลขศูนย์ก็ปี ปีอะไร หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เหรอ เออปีสองพันเหรออ่าหนึ่งเก้าแปดศูนย์เหรอตอบตอนนี้คือหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับอ่าทำไมไม่เป็นแปดศูนย์เพราะหนึ่งแปด หนึ่งเก้าแปดศูนย์ยังใช้แคร์แบบ เอส เอฟ อยู่นะครับหนึ่งเก้าแปดศูนย์ยังเป็นกระดุมเลขตัวเดียวอยู่เลยหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าไอ้สแตมเมื่อกี้ กระดุมก็ยังเป็นเลขตัวเดียวอยู่เลยตอนนี้เป็นกระดุมสามตัวแล้วมันก็ต้องเลยหนึ่งเก้าแปดหนึ่งมาแล้วมันก็ต้องเป็นหนึ่งเก้าเก้าศูนย์แหละ อ่ะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์อ้าวทำไมไม่เป็นสองพันเพราะ ปีสองพันรีวายเลิกใช้สแตมป์แบบนี้แล้วใช้สแตมป์แคร์แล้วอ่านะครับ อ่าต่อมาอันนี้ให้ดูเรียงกันเลยนะเจ็ด เก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรเนี่ยเจ็ดไอ้โทษทีแปดเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเลยนะครับอันนี้กระดุมกระดุมหัวเราะห้าห้าเดือนสี่ปีหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่งสีมันก็จะแป๊ดไปหน่อยโทษทีเพราะนี้มันสีดำ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งทำไมไม่ใช้เป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งแปดเป็นหนึ่ง อาจจะเป็นกระดุมเลขสามตัวแล้วก็จริงแต่ยังเป็นริมแดงอยู่เลยยังเป็นผ้าซ้ายแบบที่กระดุมยังไม่กั้นดำอยู่เลยนะฮะยังเป็นสแตมป์ เอส เอฟ อยู่เลยไอเนี่ยสแตมป์แบบนี้มันเกิดหนึ่งเก้าแปดเจ็ดเพราะฉะนั้นมันต้องเลยหนึ่งเก้าแปดเจ็ดมาก็ต้องเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งทำไมไม่เป็นสองพันหนึ่งเพราะสองพันหนึ่งใช้สแตมป์แบบ Silver Line แล้วนะครับอ่า ต่อมานี่ให้ดูเลยเมื่อกี้ที่อ่านมาเป็นเลขสามหลักล้วนๆนะครับดูทางซ้ายนิดนึงเนี่ยอันเนี้ยเป็นเดือนนะครับ M O N T H อันนี้เป็น year นะครับ Y E A R year นะฮะ year ส่วนทีนี้ปรากฏว่า ในเดือนสิบปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยเริ่มเห็นว่ามันใช้เลขสี่หลัก นะครับ ดิจิตที่ตัว G ตัวตัว G เนาะอ่ะสี่หลัก เริ่มเริ่มใช้เลขสี่หลักแล้วซึ่งพอใช้เลขสี่หลักมันง่าย ช่วยให้ง่ายขึ้น สองหลักแรกคือ เดือน นะครับอีกสองหลักข้างหลังเนี่ย ก็ปี ง่ายเลยชัดๆเลยเก้าหนึ่งนะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยกลับมานิดนึงผมคุ้นๆว่าในช่วงปีสองพันหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ดูดูนี้นะ ผมพอดีผมหาลืมไปเพิ่งนึกออกผมคุ้นๆว่ามันจะมีตัวเลขศูนย์อะไรสลับกันอยู่นิดนึงอย่างเช่นว่าเดือนสิบอะสมมติเดือนสิบอะอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยเดือนสิบอะก็จะเป็น เดือนสิบปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์อ่าหรือบางทีมันพิมพ์เพี้ยนมันเคยมีพิมพ์เพี้ยนอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยตกลงมันจะเดือนสิบหรือมันจะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ให้ตีว่าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับเออเพราะปีสองพันมันไปไม่ถึงมันมีนะสแตมแคร์แบบเพี้ยนๆอยู่อยู่เคยเห็นอยู่นิดหน่อยนะครับเพี้ยนๆก็ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสอะไรกางเกงพวกนี้ เก้าสิบขึ้นทั้งนั้นแหละครับถ้ามีเลขศูนย์ข้างหลังนะฮะอ่ะกลับมา กลับมา เดือนสิบปีเก้าหนึ่งพบว่าเริ่มใช้เลขสี่หลักแสดงเดือนและปีแล้วสองหลักแรกเป็นเดือนสองหลักสุดท้ายเป็นปีง่ายเลยอ่านตามนั้นเลยหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งก็เดือนสิบปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ทีนี้ตั้งแต่เดือนสิบปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมันเป็นทุกตัวไหม อ่าเป็นทุกตัวไหมมาดู ไอ้จ้ะอ้าวอันนี้ยังสามตัวอยู่เลย เห็นไหมอันนี้ ดูนะเมื่อกี้มันกระดุมเลย อันนี้ อันนี้โทษนี่อันนี้กระดุมเอออันนี้กระดุมห้าศูนย์หนึ่งนะห้าศูนย์หนึ่งที่ใช้เลขสี่หลักแล้วนะ เดือนสิบปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกระดุมห้าศูนย์หนึ่งใช้เลขสี่หลักแล้วเดี๋ยวมาดูตัวนี้อันนี้กระดุมอะไรวะ อันนี้กระดุมห้าห้าสอง ห้าห้าสองอันนี้ก็ห้าสองเนี่ยมักจะใช้เลขสามตัว มันนะครับมันอ่าอันนี้เยียยังใช้เลขสามหลักอยู่เลยทั้งทั้งที่เมื่อกี้เนี่ยเดือนสิบปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกระดุมเบอร์อื่นเปลี่ยนไปเลขสี่ตัวแล้วแต่กระดุมห้าสองยังใช้เลขสามตัวอยู่เนี่ยคาบเกี่ยวต่อเนื่องคือโทษคาบเกี่ยวคู่ขนานกระดุมเบอร์หนึ่งเปลี่ยนไปใช้เลขสี่หลักและกระดุมอีกเบอร์ยังใช้เลขสามหลักอยู่มันไม่ใช่เป่านกหวีดปิดแล้วต่อท้ายกันแบบนั้นไม่ใช่นะฮะอันนี้แสดงเห็นชัดว่าเนี่ยบางเบอร์กระดุมก็ใช้บางเบอร์กระดุมก็ยังไม่ใช้มันใช้ไม่พร้อมกันมัน delay กันนะฮะอันนี้เลขสามหลักเหมือนเดิมสองหลักแรกอ่านเดือนเดือนสุดหลักสุดท้ายอ่านปีศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าแปดสองทำไมไม่เจ็ดสองโอ้เจ็ดสองยังปั๊มแคร์ที่ถุงกระเป๋าอยู่เลยยังไม่มีกระดาษเป็นสแตมแคร์เลยทำไมไม่ใช้ทำไมไม่เป็นสองพันสองเพราะสองพันสองใช้ Silver Line แล้วจะเลิกผลิตอยู่แล้วนะฮะอันนั้นต้องเป็นหนึ่ง เก้าเก้าสอง เท่านั้นนะครับ ต่อมา อ่ะกระดุมห้าห้าห้าด้วยนะ เดือนสอง สามตัวและไอ้ที่เมื่อกี้กระดุมห้าอ๋ออันนี้กระดุมห้าศูนย์หนึ่งเว้ยกระดุมห้าศูนย์หนึ่งโถผมนึกว่าเหมือนกันแม่ตกใจไม่ตกใจหรอกนึกว่ากระดุมห้าศูนย์หนึ่งเหมือนกันอ่ะกลับมาไม่มีอะไรห้าห้าห้า เดือนสองปีหนึ่งเก้าแปดสองเช่นกันอันเนี้ยสองหลักแรกก็เดือน อันนี้ก็คือปี นะฮะปีเยียก็คือเดือนสองปีหนึ่งเก้าแปดสองไม่เจ็ดสองกับสองพันสองไม่ต้องกันเนาะเหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะ ไอ้รหัสห้าเก้าศูนย์ศูนย์เนี่ยเป็นผ้าหดนะครับแต่บางตัวบางตัวไม่พิมพ์ นะครับห้าเก้าศูนย์มักจะเป็นสแตมป์สองอันคือส่งขายญี่ปุ่นนะฮะ กระดุมห้าห้าห้าโอเคอันนี้นอกเรื่องต่อมาให้ดูอ้าว แต่เก้าสองกระดุมห้าศูนย์หนึ่ง เก้าสองเดือนสาม อ่าพอกระดุมห้าศูนย์หนึ่งแม่งเริ่มมันเริ่มสี่สี่หลักก่อนเขานี่ ชัดๆไม่ต้องไปดูแล้วมากฝับเข้าไปฝับเข้าไปศูนย์สามเก้าสองก็หนึ่งเก้าเก้าสองชัดเจนไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปเถียงอะไรทั้งสิ้นนะฮะ นี่ อ่ะต่อมา กระดุมอ่ะพอเก้าสามก็มีสี่หลักแล้วเนี่ยนะครับ ปีเก้าสามเนี่ยมักจะเป็นเลขสี่หลักแล้วดูง่ายสองหลักแรกคือเดือนสองหลักสุดท้ายคือปีนะครับไอ้ที่จะเอามาวันนี้ก็จะบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่มันสามตัวน่ะสองหลักแรกคือเดือนต่อให้มันเขียนหนึ่งละแล้วแต่ต่อให้มันเขียนสองเดือนเนี่ยต่อให้มันเขียนเลขหนึ่งกับศูนย์เนี่ยตกลงมันบอกแค่เดือนสิบหรือปีไม่บอกหรืออะไรก็แต่ให้รู้เลยไอ้นั่นน่ะมันตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดเจ็ดถึงหนึ่งเก้าเก้าสามอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นเก้าศูนย์อ่ะประมาณ ดูองค์ประกอบกางเกงเป็นหลักด้วยนะเออนะครับมันดูไม่ยากหรอกนะฮะ อ่ะเดือนสามปีหนึ่งเก้าเก้าสองที่กระดุมห้าศูนย์หนึ่ง อ่ะพอปีเก้าสามก็ใช้กระดุมเอ้ยโทษพอปีหนึ่งเก้าเก้าสามกระดุมเบอร์หกห้าสามก็ใช้เลขสี่หลักและเช่นกันก็เป็นเดือนหกปีหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับโอเคเนาะต่อมาอ้าวกระดุมห้าห้าสองกระดุมห้าสองเดิมเฮ้ยมึงยังใช้ปีสองพันสองเนี่ยมึงยังใช้เลขสามหลักอยู่เลยอ่ะอันเนี้ยปั๊บห้าห้าสองเปลี่ยนเป็นเลขสี่หลักเหมือนชาวบ้านเขาแล้วเช่นกันนะครับปีหนึ่งเก้าเก้าสี่เดือนสองก็เริ่มเห็นไหมมันเริ่มผลิตช้าเร็วไม่เท่ากันแต่ละเบอร์กระดุมมันเริ่มผลิตช้าเร็วไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้จะบอกว่านี่เห็นไหมที่ผมพูดไว้ดูแคร์แคร์ silver line ก็คือด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันมี silver line มีมีแถบเงินเนี่ยเหมือนแบงค์เนี่ยเสียบเข้าไปนะครับเพื่อบ่งบอกเป็นของแท้นะฮะแต่จะมีสองข้างทุกอันไหมผมไม่เคยสังเกตทีอาจจะมีข้างเดียวก็ได้อะไรกันเนี้ยนะฮะสแตมแคร์แบบ silver line เนี่ยมีสองแบบแบบสั้นกับแบบยาว ไอ้แบบสั้นอาจจะมีหลายภาษาหน่อยก็คืออาจจะส่งขายทั่วๆไปนะครับ เป็นเพราะว่าไอ้ช่วงสแตมแคร์แบบเนี้ยมันจะเริ่มเริ่มจากกำลังผลิต แอล วี ซี แอล วี ซี ผลิตหนึ่งเก้าเก้าหกนะมันเริ่มจากกำลังผลิตมันก็เลยแบบ มีสั้นบ้างยาวบ้างแล้วก็ใช้แทนกันได้เอออะไรแบบนี้นะฮะอันเนี้ย ผมผมมีรูปคือกระดุมเบอร์หกห้าสามเนี่ยเดือนสิบสองปีหนึ่งเก้าเก้าสาม ห้าศูนย์หนึ่งเริ่มใช้สแตมแบบ Silver Line แล้วรุ่นอื่นใช้ไหม ห้าศูนย์ห้าใช้ไหมห้าหนึ่งเจ็ดใช้ไหมอ่า อันนี้จากส่วนตัวล้วนๆเลยนะผมเห็นว่าสแตม Silver Line ใช้ในรุ่นที่เป็นห้าศูนย์หนึ่งอย่างเดียว ห้าศูนย์หนึ่งล้วนๆไม่ใช่รุ่นอื่นยกเว้น แอล วี ซี ที่มันทำห้าศูนย์หนึ่งอ่ะอ่ามันอาจจะมีรุ่นอื่นที่ผมไม่รู้ก็ได้อันนั้นมัน แอล วี ซี นะครับแต่รุ่นห้าศูนย์หนึ่ง Original เนี่ยใช้ Silver Line อย่างเดียวนะครับไม่นะครับใช้เฉพาะห้าศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ห้า กระดุมสายอื่นไอ้สายซิปอะไรอื่นๆไม่ใช้นะครับใช้ที่ห้าศูนย์หนึ่งอย่างเดียวแม้กระทั่ง แอล วี ซี ผมก็ยังเชื่อว่ามันใช้ ที่ห้าศูนย์หนึ่งอย่างเดียวจนมันเลยปีสองพันสองไปแล้วมันถึงก็ใช้อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยเดือนสิบสองปีเก้าสามเริ่มมี Silver Line ใช้แล้วแต่ปรากฏว่าไอ้เก้าสี่กระดุมห้าห้าสองเนี่ยเนี่ยรูปบนเนี่ย เนี่ยยังใช้นี่แบบเลยแบบอยู่เลยอย่างน้อยนะครับ คลิปเนี้ยนอกจากบอกวิธีให้ท่านดูอ่าน เดือนและปีผลิตแล้วยังให้ท่านรู้กระบวนการผลิตของรีวายว่าเฮ้ยมันมีหลายโรงงานมันเริ่มมันเลิก ไม่พร้อมกันมันมี delay กันอยู่นะฮะก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับอ่าต่อมาทีนี้มาดูตรงนี้เลย อันนี้ผมยกมาแค่ตัวเดียวนะจริงๆมีทั้งห้าศูนย์ห้าด้วยนะฮะป้ายส้มนะ ป้ายส้มป้ายส้มเพราะตอนนั้นป้ายส้มยังผลิตอยู่ป้ายส้มเนี่ยผลิตไปถึงไม่เกินปีสองพันแล้วครับรีวายบอกปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะฮะปีสองพันเขาเยกยกเลิกป้ายส้มใช้แท็บแดงผลิตเองทั้งหมดนะครับไอ้สีน้ำเงินจะจะเป็น blue carp อะไรอีกเรื่องนะแต่กางเกงรุ่นปกติเนี่ยป้ายส้มยกเลิกใช้เป็นสีแดงทั้งหมดใช้เป็น red tab ทั้งหมดในปีสองพันนะครับแต่พูดถึงแต่แต่วันนี้ ผมขอพูดถึงแค่ป้ายส้มก่อนนี่ถ้าป้ายส้มทั้งห้าศูนย์ห้าและป้ายส้มของห้าหนึ่งเจ็ด ยังมีใช้แค่ แบบ batwing นี้ต่อไป นะครับแต่ผมไม่รู้มันมีสีแดงหรือเปล่านะอันนี้ผมเอามาแค่สีดำผมก็ลืมดูไปนะฮะปรากฏว่าห้าศูนย์หนึ่งเลิกใช้แคร์ลาเบลในปีหนึ่งเก้าเก้า เจ็ดนะนะครับจริงๆมันเลิกใช้แต่ปีเก้าสอง เก้าสามแล้วแต่ว่าแต่ว่ามันยังโผล่มาบางตัวในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะฮะในระหว่างนั้น ปีเก้าแปดก็เลิกอย่างถาวรแต่ไอ้ที่เลิกถาวรน่ะมันมาโผล่ใน มันมาโผล่ในป้ายส้มนะครับป้ายส้มยังใช้ต่อพูดง่ายๆคือห้าศูนย์หนึ่งเลิกมึงเลิกของมึงไปแต่กูยังใช้ต่อนะป้ายส้มห้าศูนย์ห้ากับห้าหนึ่งเจ็ดจะสองศูนย์ ห้าหนึ่งเจ็ดจะสี่ศูนย์ ห้าหนึ่งเจ็ดจะสองศูนย์ ห้าศูนย์ห้าจะสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ห้าก็ยังใช้สแตมแคร์ต่อดูดูนี่เลย ห้าหนึ่งเจ็ด bootcut กระดุมห้าห้าสี่ด้วยอู้กระดุมห้าสี่แบบรีวายแบบ แอล วี ซี เลยนะยังผลิตต่อครับเดือนสิบปีสองพันหนึ่งนะครับเดือนสิบปีสองพันหนึ่งเห็นไหมฮะยังใช้ต่อไปรีห้าศูนย์หนึ่งรุ่นปกติเลิกใช้แล้วหมายความว่าทันทีที่มี Silver Line โป๊ะห้าศูนย์หนึ่งรุ่นปกติเริ่มทยอยเลิกใช้แคร์ batwing เลิกเลิกเลิกทยอยเหลือนิดหน่อย แต่กางเกงรุ่นอื่นยังมีผลิตต่อกางเกงรุ่นอื่นที่ว่านี้กางเกงป้ายส้มอ่ายังมีใช้ต่อไปนะครับป้ายส้มเนี่ย ผมก็มีใช้ถึงปีไหนผมก็เอามาแค่ สองพันหนึ่งให้ดูนะฮะ เออเดี๋ยวก่อน อ่าผมบอกว่าสแตมแคร์แบบนี้มีใช้ในรุ่นอื่นต่อโอเคถึงปี สองพันหนึ่ง จริง แต่ผมพูดผิดว่าไอ้ตัวเนี้ยอาจจะไม่ใช่ป้ายส้มนะครับอาจจะเป็นแถบแดงความหมายคือว่าพอปีสองปีอะไรอ่ะ ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าหรือปีสองพันอ่ะป้ายส้มมันไม่มีแล้วเขาเปลี่ยนมาใช้แถบแดงนะครับแต่คอนเซปต์ยังเหมือนเหมือนเดิมคือคือก่อนหน้านี้ทั้งห้าหนึ่งเจ็ดและห้าศูนย์ห้ามันมีทั้งป้ายส้มและป้ายแดงผลิตคู่ขนานกันไงแต่พอ เข้าปีสองพันปุ๊ ป้ายส้มกับป้ายแดงป้ายส้มกับ red tab มารวมกันโพะเหลืออยู่แถบแดงแต่ pattern มันไปคล้ายมันเป็นรูปผสมไง ระหว่างป้ายส้มกับป้ายแดงผสมกันอย่างเช่นเป๊กกระเป๋ามีอันเดียวแบบเนี้ยปกติป้ายแดงมีเป๊กกระเป๋าสองอันไงเป๊กกระเป๋าใส่เหรียญนะสองอันแต่อันเนี้ยพอรวมตัวกันปุ๊บมันเป็นลูกผสมเฮ้ยเป๊ก กระเป๋ามีอันเดียวอ่าและป้ายดันมี Avery Garment การันตีนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นส่วนผสมกันไปนะฮะอันนี้ ไม่แน่ใจว่าป้ายส้มหรือเปล่าแต่แค่ให้รู้ว่ามันมีมาถึง สองพันหนึ่ง นะสแตมแคร์แบบ batwing เนี่ยทั้งทั้งที่ห้าศูนย์หนึ่งเลิกใช้แล้วอ่าและไม่ต้องกลัวเลยเพราะอ่าน พออ่านเลขสี่หลักมันอ่านง่ายนะครับ เนี่ยผมทิ้งหน้าจอไว้นานๆนะถึงแม้ว่าในเกงห้าศูนย์หนึ่งเริ่ม ใช้แคร์แบบ Silver Line ในปลายปีหนึ่งเก้าเก้าสามและใช้อย่างแพร่หลายแล้วหมายถึงแคร์แคร์ Silver Line ใช้อย่างแพร่หลายนะส่วนแคร์แบบ batwing จึงเริ่มทยอยหายไปจากกางเกงห้าศูนย์หนึ่งแต่ในกางเกงสายซิปไม่เป็นแบบห้าศูนย์หนึ่งกางเกงห้าหนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ห้านะครับและรุ่นอื่นๆไม่เคยมีแคร์แบบ Silver Line ใช้อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะเพราะยังไม่มีรูปแบบนั้นยังไม่มีรูปที่กางเกงป้ายส้มหรือกางเกงรุ่นอื่นใช้แคร์รีวายใช้แคร์แบบ Silver Line นะแต่ใช้แคร์แบบ batwing ต่อเนื่องมาอย่างแพร่หลายจนถึงปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง ผมไม่ได้ไปดูมันยังมีอยู่ไหมนะครับท่านอื่นอาจจะเห็นก็ได้นะฮะ โอเคมาสรุป สรุปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ <laughs> นะโอเคสรุปจริงแคร์ batwing มีใช้สองแบบคือสีดำกับสีแดงแต่วิธีอ่านเหมือนกันวิธีอ่านแบ่งเป็นสองแบบแบบเลขสามหลักกับสี่หลักเลขสามหลักสองหลักแรกคือเดือนหลักสุดท้ายคือปี ส่วนสี่หลักอ่านง่ายมากสองหลักแรกยังยังเป็นเดือนเหมือนเหมือนเดิมสี่ สองหลักสุดท้ายคือปีนะฮะและแคร์ batwing เนี่ยเริ่มใช้ใน ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าแปดห้า ในรุ่นสองหกห้าศูนย์หนึ่งกางเกงห้าศูนย์หนึ่งสำหรับผู้หญิงส่วนห้าศูนย์หนึ่งรุ่นปกติไปมีใช้ตั้งแต่ประมาณปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดเป็นต้นไปและก็ใช้อย่างแพร่หลายนะครับอ่าแล้วก็ Silver Line เนี่ยมีมีเริ่มเข้ามาเริ่ม ตั้งแต่เดือนสิบสองปีหนึ่งเก้าเก้าสามแล้วก็ทยอยใช้อย่างแพร่หลาย batwing เริ่ม เลือนหายไปจากกางเกงห้าศูนย์หนึ่งแต่กางเกงสายซิปยังมีใช้อยู่นะครับโอเควันนี้ เร็ว จบสั้นๆไม่อยากเยินเยอะนะฮะเพราะเป็นแค่ batwing อันเดียวเอากันให้ละเอียดเอาให้ลึกนะครับตามสไตล์พี่โจ ร้อยแปดพันเก้าเล่าเรื่องยีนรีวายส์นะครับ by พี่โจนะครับเว็บอ่าอะไรอะ Channel ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิล เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่งวันนี้ ขอลาไปก่อนมีแต่เพียงเท่านี้นะฮะเท่านี้ก่อนหมดมุกแล้ว ใครมีคำถามหรืออะไรสามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook ห้าศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือ Pinterest ห้าศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้าศูนย์ หนึ่ง ชื่อเดียวกับ Channel ได้แต่ Facebook ชื่อ ห้าศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับ หรือจะเขียนถามมาลงลงมาใน YouTube ก็ได้นะฮะ อันนั้นจะสะดวกตอบอย่างเดียวแต่ลงรูปลงอะไรอะไรยากนะครับ โอเค วันนี้พี่โจก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจกันต่อไป พูดเร็ว พูดไม่ชัด พูดหยาบคายกูมึงขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ